เมื่อเราเด็กเนิร์ดขอไม่ทนกับการถูกบูลลี่อีกต่อไป สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Outcast เรื่องราวของสาวที่ถูกบูลลี่อยู่เป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่งเธอทนไม่ไหวลุกขึ้นมาปฏิวัติ เกณฑ์เหล่าเด็ก geek เด็กเนิร์ดมาเป็นพวก แล้วเธอจะโค่นล้มบัลลังก์พวกอีเด็กไฮโซได้หรือไม่ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเรามาอยู่กันที่โรงเรียนมัธยมปลายริชาร์ดนิกสัน ที่แน่นอนว่าการบูลลี่ก็มีกันให้เห็นจนชินตา เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของโรงเรียนนี้ ในโรงเรียนก็มีกลุ่มเด็กที่มีความชอบแตกต่างกันอยู่มากมาย แต่ดูเหมือนพวกที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร ก็คือกลุ่มของพวกเด็กหน้าตาดีแถมบ้านยังมีตังค์และแน่นอนไม่ใช่สองสาวตัวเอกของเราอย่างแน่นอน น้องหมวกคนนี้มีชื่อว่ามินดี้ ส่วนน้องแว่นคนนี้ก็คือโจดี้เพื่อนสนิทของเธอ ซี้กันมาตั้งแต่เด็กๆ วันนี้ก็โดนอีพวกไฮโซแกล้งปาบอลอัดหัว โจดี้หัวร้อนแทนเพื่อนก็เลยหยิบหินที่อยู่บนพื้นขว้างแม่งซะเลย เล็งไว้ว่าจะต้องโดนอีน้องวิทนี่คนนี้ ที่เป็นเหมือนอีนางตัวแสบที่สุดของโรงเรียน แต่ขว้างแรงไปหน่อยไปโดนรถครูใหญ่ กูก็เลยต้องโดนเรียกมาที่ห้องปกครอง แต่อีสาวสวยที่แกล้งเธออย่างอีวิทนี่ครูใหญ่กลับไม่ทำโทษอะไรมันเลย มินนี่ก็บอกกับโจดี้ว่าอดทนอีกหน่อยนะเพื่อนรัก อีกแป๊บเดียวเราก็จะจบมัธยมแล้ว ปีหน้าฉันก็จะไปเรียนที่ เอ็ม ไอ ที ส่วนเธอนั้นก็เสิร์ฟ เค เอฟ ซี อยู่ที่เมืองนี้ นั่นก็เพราะว่าเธอยังไม่รู้ว่าเธอจะเรียนอะไร เย็นวันนั้นโจดี้กลับมาถึงบ้านพ่อก็ถามว่ารู้หรือยังว่าจะเรียนอะไร พ่อเธอนั้นอยากให้เธอค้นพบสิ่งที่ตัวเองรัก และออกไปตามความฝันของตัวเอง ส่วนโจดี้ก็อยากให้พ่อของเขานั้นมีแฟนใหม่สักทีเพราะแม่ของเธอนั้นตายจากไปตั้ง ห้า ปีแล้ว และเราก็จะเห็นว่าน้องโจดี้แท้จริงแล้วเธอหลงรักในเสียงดนตรี เธอมักจะอัดคลิปของเธอลง YouTube อยู่เป็นประจำ ถึงแม้ว่าเธอจะเก็บไว้ดูคนเดียวก็ตาม วันต่อมาอาจารย์ซามูเอลก็มาเรียกมินดี้ไปคุยหลังเลิกเรียน และบอกข่าวดีว่าเขารู้จักกับอาจารย์ที่ เอ็ม ไอ ที และตั้งใจนัดสัมภาษณ์รอบพิเศษให้กับมินดี้ ถ้าผ่านการสัมภาษณ์นี้ก็รับประกันว่าเธอจะได้เข้าเรียนที่ เอ็ม ไอ ที แน่นอน นอกจากนี้อาจารย์แซมมัวยังแนะนำกับเธอว่า เธอควรจะลองให้โอกาสตัวเองได้มีเพื่อนใหม่บ้าง และมินนี่ก็ดูเหมือนจะเชื่อฟังคำแนะนำของเขา ก็เลยตัดสินใจมาบอกกับโจดี้ว่า วันนี้เธอจะเข้าไปขอสงบศึกกับอีวิทนี่ ขอร้องมันแบบปัญญาชน โจดี้ก็ถามว่ามึงแน่ใจนะ เรื่องน่าอายที่เกิดขึ้นแทบทั้งหมดในชีวิตมัธยม ก็ดูเหมือนจะเป็นฝีมือของอีนางวิทนี่ จากนั้นเราก็จะได้เจอกับพวกกลุ่มเด็กไฮโซ ตอนนั้นมินนี่กับโจดี้ก็ขอเข้าไปคุยกับมัน และขอร้องให้มันนั้นหยุดแกล้งเธอได้แล้ว เหลือเวลาอีกไม่นานพวกเราก็จะเรียนจบจากที่นี่ อีสาววิทนี่ได้ยินดังนั้นก็ตอบตกลง และก็ชวนสองสาวไปที่งานปาร์ตี้ หลายวันต่อมาทั้งคู่ก็ได้มาที่งาน ซื้อต้นไม้มาฝากด้วยก็กูมีน้ำใจ แต่ก็โดนไอ้หนุ่มเจ้าของงานใช้เป็นโถเยี่ยวซะนี่ จากนั้นพ่อหนุ่มผมยาวคนนี้ที่มีชื่อว่าเดฟก็เดินเข้ามาทักทายทั้งสองสาว ตอนแรกทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นไปได้สวย ทั้งสองคนก็ปาร์ตี้กันอย่างสุดมัน แต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นอีวิทนี่ก็บอกว่ามันมีเซอร์ไพรส์เล็กๆ จะมาเปิดให้ทุกคนในงานดู เปิดมาก็พบว่าเป็นวิดีโอของแม่สาวโจดี้ที่โดนอีนางตัวแสบมันเข้าไปแฮ็กแล้วก็ดูดออกมา สร้างความอับอายขายขี้หน้าให้กับน้องแว่นโจดี้ของเราเป็นอย่างมาก และนี่ก็ดูเหมือนจะเป็นแผนการที่มันวางไว้ตั้งแต่ต้น วันต่อมาน้องโจดี้ของเราก็อายถึงขั้นไม่ยอมไปโรงเรียน มินดี้เพื่อนซี้โทรมาเท่าไหร่ก็ไม่ยอมรับ ต่อมาที่โรงเรียนกลุ่มของพวกไฮโซ พอหนุ่มเดฟที่ดูเหมือนจะมีนิสัยดีกว่าเพื่อนก็ว่าอีนางวิทนี่ว่าทำแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยหรอพวกนั้นก็แค่อยากจะเป็นเพื่อนที่ดีกับเธอทำไมต้องไปแกล้งให้เขาอับอายขายขี้หน้าขนาดนี้ด้วยแต่อีนางวิทนี่ก็ยังมั่นหน้ามั่นโหนกบอกว่าอย่างกูเหรอจะเป็นเพื่อนกับพวกนั้นหลังเลิกเรียนมินดี้ก็มาดูอาการเพื่อนที่บ้านแล้วก็บอกว่าพวกเราจะยอมแพ้มันแบบนี้ไม่ได้เราต้องยืนหยัดสู้เพื่อตัวของพวกเราเองโจดี้ก็ถามแล้วมึงจะทำยังไงวะวันต่อมาทั้งสองคนก็เริ่มทำตามแผนออกไปแจกใบปลิวให้กับกลุ่มนักเรียนพลเมืองชั้นสองในโรงเรียนให้มารวมตัวกันเพื่อสร้างเป็นกลุ่มอำนาจเพื่อชนชั้นล่างแต่ดูเหมือนสุดท้ายก็จะมีแต่แม่สาวหวานแคลร์คนนี้และแม่สาวสุดโหดอย่างชูก้าคนนี้ที่มาร่วมกระบวนการปฏิวัติกับพวกเธอแต่มีแค่สี่คนจะไปทำอะไรได้พวกเธอจึงต้องคิดวิธีหาสมาชิกเพิ่มโจดี้บอกว่าเราต้องการใครคนหนึ่งที่จัดระบบได้เก่งๆตอนนั้นมินดี้ก็นึกออกว่ายังมีแม่สาวเวอร์จิเนียสาวนักกิจกรรมที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นประธานนักเรียนแต่สุดท้ายก็แพ้ให้กับไอ้หนุ่มกล้ามปูคนนี้จากนั้นแม่สาวเวอร์จิเนียก็เปลี่ยนไปหนีไปเรียนที่ฝรั่งเศสกลับมาก็กลายเป็นพวกแอนตี้สังคมเย็นวันนั้นทั้งสี่คนจึงตัดสินใจไปที่บ้านของเวอร์จิเนียบ้านแม่งใหญ่อย่างกะวังมินดี้ก็ไปบอกกับแม่สาวเวอร์จิเนียว่าพวกเรากำลังวางแผนที่จะโค่นล้มอีพวกไฮโซและปฏิวัติวงการเด็กเนิร์ดแม่สาวเวอร์จิเนียที่อยากล้างแค้นอยู่แล้วก็เลยยอมให้ทั้งสี่คนเข้ามาพวกเขาก็เล่าแผนการให้เธอฟังแต่เวอร์จิเนียก็บอกแผนการพวกเธอนั้นมันห่วยแตกชะมัดพวกเด็กเนิร์ดกลุ่มต่างๆนั้นมีความชอบไม่เหมือนกันจะให้มารวมตัวกันต่อต้านก็ยากเหมือนจับปูใส่กระด้งแต่พวกมึงมาหาถูกคนแล้วเพราะว่าสมัยก่อนก่อนที่เธอจะเลือกตั้งเธอได้ศึกษานักเรียนทุกคนอย่างละเอียดมีหมดจุดแข็งจุดอ่อนประวัติครอบครัวเธอบอกว่าพวกเด็กเนิร์ดมีทั้งหมดสามกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันถ้าเราสามารถซื้อใจหัวหน้ากลุ่มได้ทั้งหมดเธอก็จะได้ครอบครองพลังแห่งพวกเด็กเนิร์ดและคนแรกก็คือไอตีฮาวเวิร์ดแชงผู้นำกลุ่ม Entrepreneur มีจุดอ่อนก็คืออยากรวยเป็นพันล้านพวกสาวๆก็ได้เอาข้อมูลและจุดอ่อนไปเจรจาจนนายฮาวเวิร์ดนั้นตอบตกลงต่อมาก็เป็นกลุ่มของไอมาตินผู้หลงรักในนิยายวิทยาศาสตร์มีจุดอ่อนนั่นก็คือแม่สาวขี้โมโหเข้าทางชูก้าเลยทีนี้เธอก็รับหน้าที่เฆี่ยนตีมันด้วยคำพูดจนไอมาตินนั้นเกิดติดใจในความรุนแรงของเธอแล้วก็ตอบตกลงเข้าร่วมกลุ่มไปอีกรายและหัวหน้ากลุ่มคนสุดท้ายนั่นก็คือไอลูอิสผู้ที่ชื่นชอบนิยายแนวแฟนตาซีจุดแข็งมีหนวดจุดอ่อนไม่มีเมียถ้าอยากได้เฮียร่วมกลุ่มก็ต้องเอาหญิงมาล่อและดูเหมือนพวกเธอก็จะทำสำเร็จวันนั้นน้องโจดี้กลับมาถึงบ้านก็เห็นว่าพ่อเธอกำลังเข้าเว็บหาคู่เดทและดูเหมือนก็จะเจอสาวที่ถูกใจซะด้วยและในเมื่อพ่อของเธอทำตามสัญญาแล้วโจดี้ก็ต้องสมัครเข้าโรงเรียนดนตรีเหมือนกันวันต่อมาพวกกลุ่มเด็กเนิร์ดก็มาประชุมกันเป็นครั้งแรกแต่ดูเหมือนเนื่องจากความชอบที่แตกต่างกันคุยภาษามนุษย์กันไม่ค่อยจะรู้เรื่องก็ทำให้เกิดการทะเลาะกันตะลุงตุงเชงตอนนั้นแม่สาวเวอร์จิเนียก็บอกว่าเป็นแบบนี้ไงพวกมึงถึงโดนแกล้งไม่รู้จักสามัคคีรวมพลังเมื่อได้สติพวกเขาก็เลยปรับ mindset กันใหม่และของงัดกับไอ้พวกไฮโซเด็กรวยดูสักตั้งกลุ่มเด็กเนิร์ดก็สงบศึกและเริ่มเปิดใจให้กันถ้ามีใครโดนบูลลี่คนอื่นๆก็จะมาช่วยทันทีและด้วยความที่จำนวนเยอะกว่าอีพวกจิ๊กโก๋มันก็เลยไม่กล้ามีเรื่องเมื่อสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้วกลุ่มเด็กเนิร์ดก็เริ่มแผ่ขยายอำนาจด้วยมันสมองและความสามัคคีก็เริ่มทำให้วิถีชีวิตของอีพวกเด็ก popular ได้สัมผัสกับรสชาติอันขมขื่นบ้างจนตอนนี้ดูเหมือนชัยชนะจะตกอยู่ในมือของพวกเด็กเนิร์ดทางด้านมินดี้ก็กำลังเตรียมตัวที่จะสอบสัมภาษณ์รอบพิเศษก็โทรไปขอกำลังใจจากเพื่อนซี้ เธอหวังว่าจะสอบเข้า เอ็ม ไอ ที ได้ และให้โจดี้มาอยู่ด้วยกันที่บอสตัน โจดี้ก็พยายามจะอธิบายว่าเธอกำลังจะสมัครเข้าโรงเรียนดนตรีที่นิวยอร์ก แต่ดูเหมือนน้องมินนี่จะไม่เว้นจังหวะให้เพื่อนได้พูดเลย ต่อมาเธอก็มาสัมภาษณ์กับอาจารย์ เอ็ม ไอ ที แต่ก็พูดแต่เรื่องว่าเธอนั้นเรียนเก่งแค่ไหน ไม่ได้แสดงศักยภาพทางด้าน อี คิว เลยแม้แต่น้อย อาจารย์ทำหน้าเซ็งขนาดนี้มึงก็ยังไม่รู้ตัว ทางด้านน้องโจดี้ที่อยู่ที่ห้องซ้อมดนตรี ก็ได้เจอกับพ่อหนุ่มเดฟอีกครั้ง เขาก็ดูเหมือนจะเข้ามาขายขนมจีบเธอทำให้เธอเกิดอาการดีด้าอยู่ไม่ใช่น้อย วันต่อมาเหล่าเด็กเนิร์ดที่คุมอำนาจก็ได้จัดงานปาร์ตี้สุดกรีที่บ้านของแม่สาวเวอร์จิเนีย บอกแล้วว่าบ้านมันใหญ่อย่างกับปราสาท ในงานก็มีกิจกรรมให้เหล่าเด็กเนิร์ดได้โชว์ความเป็นตัวของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาแกล้งหรือมาบูลลี่ ทางด้านอีวิทนี่ก็มีปาร์ตี้เหมือนกัน แต่ดูเหมือนนอกจากเพื่อนมึงแล้ว ก็จะไม่มีใครคนอื่นมางานเลย อีพวกไฮโซก็บอกไปทำไมงานปาร์ตี้ห่วยๆ แต่พ่อหนุ่มเดฟก็ออกตัวห่วยที่ไหนเจ๋งจะตาย อีวิทนี่ก็โมโหถามมึงมีปัญหาอะไรกับกู เขาก็เลยบอกว่าปัญหาก็คือมึงมันนิสัยชั่วร้าย แล้วกูก็ทนอยู่กับมึงไม่ไหวแล้วกูขอตัวไปงานปาร์ตี้ห่วยๆนั้นก่อนก็แล้วกัน ดูเหมือนว่าตอนนี้อีวิทนี่กำลังจะแพ้ราบคาบ ตัดมาอีกทีพ่อหนุ่มเดฟก็มาถึงที่งาน แล้วก็มาขายขนมจีบให้แม่สาวโจดี้ต่อ ตอนนั้นทั้งคู่กำลังจะจุ๊บกัน แต่มินดี้ก็เข้ามาขัดจังหวะซะก่อน หลังจากพวกเด็กเนิร์ดครองอำนาจ ก็มีบางคนคิดจะแก้แค้นที่พวกเขาเคยโดนแกล้ง สาวมินดี้ที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม ก็บอกว่าเอาคืนนิดหน่อยจะเป็นอะไรกัน ดูเหมือนว่าพอเริ่มมีอำนาจก็จะเริ่มเหลิงซะแล้ว ทางด้านพ่อของโจดี้ก็มีนัดกับคู่เดท แต่ปรากฏว่าสาวแม่ม่ายคนนั้น กลับเป็นแม่ของไอ้หนุ่มเดฟ ทั้งคู่ก็จะแต่อึ้งกิมกี่ทำอะไรไม่ถูก ส่วนทางด้านมินดี้ก็ได้รับจดหมายตอบกลับจาก เอ็ม ไอ ที แต่ดูเหมือนเธอก็จะต้องผิดหวัง เธอพยายามโทรหาโจดี้เพื่อจะระบาย แต่โจดี้นั้นกำลังยุ่งกับการเดทของพ่อเธอ เดฟกับโจดี้ก็มาตกลงกันว่า ถ้าเกิดพ่อและแม่ของพวกเขาแต่งงานกันเราก็จะกลายเป็นพี่น้องกันโดยปริยาย ฉะนั้นตอนนี้เรามาตกลงเป็นแค่เพื่อนกันจะดีกว่า วันต่อมาโจดี้ก็รีบมาหามินนี่ที่ห้องสมุด และดูเหมือนเธอก็จะงอนที่โจดี้ไม่รับโทรศัพท์ ยิ่งไปกว่านั้นตอนนั้นมินดี้ก็ได้รู้ว่าโจดี้นั้นสมัครไปเรียนที่นิวยอร์กทำให้มินดี้นั้นโกรธแล้วก็ทะเลาะกัน ต่อมาก็ดูเหมือนอีมินดี้กำลังดวงตก โดนครูใหญ่เรียกมาทำโทษข้อหาเอาอุปกรณ์ในห้องวิทยาศาสตร์ไปชงเหล้า แต่ดูเหมือนเรื่องทั้งหมดก็จะเป็นแผนการของอีวิทนี่ ตอนนี้ด้านมืดเข้าครอบงำแม่สาวมินดี้ของเรา เธอก็เลยไปขอแฟ้มจากแม่สาวเวอร์จิเนียเพราะอยากจะรู้ความลับและจุดอ่อนของอีวิทนี่ วันต่อมาเธอก็ทำการเปิดเผยความลับ ว่าแท้จริงแล้วอีนี่มันไม่ใช่คุณหนูไฮโซแต่อย่างใดพ่อมันไม่ใช่ผู้บริหารกองทุน แต่เป็นแค่พนักงานเกษียณตัดหญ้าอยู่หน้าบ้าน แม่เธอก็ไม่ได้ทำงานวงการแฟชั่น จะใกล้เคียงที่สุดก็คือรีดผ้าให้ลูกนั่นเอง ความลับถูกเปิดเผยอีน้องวิทนี่ก็ต้องอับอายขายขี้หน้า น้องโจดี้ก็ไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือสิ่งที่มินดี้ทำ เธอไปว่ามินนี่ว่าตอนนี้เธอกลายเป็นพวกร้ายกาจไปซะเองซะแล้ว โจดี้จึงขอถอนตัวจากกลุ่ม ตอนนี้พวกเด็กเนิร์ดก็กลายเป็นตัวแสบซะเอง โจดี้สาวผู้แสนดีก็ไปดูอีวิทนี่ว่าเป็นยังไงบ้าง มันก็ดูเหมือนจะสำนึกแล้วว่าโดนแกล้งนั้นเป็นยังไง วันต่อมาแม่สาวเบ๊อย่างแมคเคนซี่ เธอเคยรับใช้แม่สาววิทนี่ก็มาขอเรียนรู้งานจากสาวมินนี่ของเรา บอกว่าถ้ามีเรื่องชั่วอะไรให้ทำก็บอกมาได้เลย และถึงตอนนี้มินดี้ก็ได้รู้แล้วว่า ไม่ว่าจะเด็กเกรียนเด็กเนิร์ดหรือเด็กไฮโซ ทุกคนก็ต่างโกหกเพื่อจะเอาสิ่งดีเข้าตัว เธอจึงวางแผนที่จะวางยาคนในงาน prom ด้วยการลมแก๊สบางอย่าง โดยสารตัวนี้จะทำให้ทุกคนนั้นพูดความในใจ วันต่อมาทางด้านอดีตตัวร้ายอย่างวิทนี่ก็ไปบอกกับโจดี้ว่าตอนนี้เพื่อนมึงน่ะไปไกลแล้วกำลังวางแผนกับลูกสมุนเก่าของฉันจะทำการอะไรบางอย่างในงานพรอมด้วยความที่โจดี้เป็นห่วงเพื่อนเธอก็เลยตกลงจะร่วมมือกับอีวิทนี่เพื่อช่วยไม่ให้เพื่อนของเธอนั้นถลำตัวลึกไปกว่านี้พอมาถึงคืนวันงานพรอมอีมินดี้ก็จัดการรมแก๊สคนในงานทำให้ทุกคนนั้นพูดความในใจออกมาทางด้านเดฟก็ได้มาสารภาพรักกับแม่สาวโจดี้ทั้งคู่ก็ได้ขยี้แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนของเหลวกันในห้องเก็บของแต่ขณะที่ฮอร์โมนกำลังพุ่งพล่านตอนนั้นแม่สาววิทนี่ก็โทรมาซะก่อนโจดี้จึงต้องขอตัวไปช่วยเพื่อนเธอมาถึงห้องวิทก็พยายามถามอีมินดี้ว่ามึงเป็นบ้าอะไรทำไมกลายเป็นคนร้ายกาจแบบนี้ไปแล้วมินดี้ก็บอกว่ากูอยากให้ทุกคนนั้นพูดความจริงก็เลยวางยาลมแก๊สมันซะเลยสองคนเพื่อนซี้ก็ทะเลาะกันตบตีลงมือโจดี้ก็ตะโกนบอกให้วิทนี่ช่วยแต่แล้วตอนนั้นเราก็จะเห็นว่าทั้งหมดก็เป็นแผนของอีวิทนี่ที่จะทำให้ทั้งสองคนนั้นแตกคอกันแถมมันยังโทรแจ้งตำรวจเรื่องที่มินดี้วางยาทุกคนในงานอีกด้วยสุดท้ายสองเพื่อนซี้ก็ได้หักกันและดูเหมือนความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ตอนนั้นตำรวจก็ได้มารวบตัวมินดี้ไปโรงพักเธอก็ถูกจับขังเข้าคุกสองสัปดาห์ต่อมาเธอก็ถูกปล่อยตัวออกมาและสำนึกผิดกับสิ่งที่ได้ทำลงไปอาจารย์แซมมัวก็บอกว่าไม่เป็นไรนักวิทยาศาสตร์ดังๆก็เคยทำผิดพลาดมาเหมือนกันเย็นวันนั้นมินดี้กลับไปถึงบ้านก็ได้รับจดหมายอีกฉบับจาก เอ็ม ไอ ที และดูเหมือนครั้งนี้เธอก็จะสอบผ่านและได้รับตอบรับเข้าเรียนที่ เอ็ม ไอ ที เธอดีใจมากและกำลังจะโทรหาโจดี้แต่ดูเหมือนก็จะลืมไปว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วแต่แล้วตอนนั้นมินดี้ก็คิดได้และรีบวิ่งไปหาโจดี้ที่โรงเรียนสอบดนตรีเธอไปขอโทษโจดี้กับสิ่งแย่ๆที่เธอได้พูดไปโจดี้นั้นไม่ได้เป็นแค่เพื่อนถึงแม้ว่าเข้ามหาลัยและเราสองคนจะเรียนอยู่กันคนละที่แต่เราก็จะเป็นเพื่อนรักเพื่อนซี้กันตลอดไปทั้งสองคนก็กลับมาคืนดีกันอีกครั้งและดูเหมือนการสอบของโจดี้ก็จะผ่านไปอย่างสวยงามสุดท้ายทุกคนก็เรียนจบการศึกษาระดับมัธยมแต่ละคนก็เตรียมพร้อมที่จะไปมีชีวิตของตัวเองโจดี้ก็ให้ของขวัญกับมินดี้เป็นตั๋วรถไฟจากบอสตันไปนิวยอร์กเพื่อให้ทั้งคู่นั้นได้มาเจอกันสุดท้ายทั้งสองคนก็ไปเรียนต่อมหาลัยตามที่ตัวเองใฝ่ฝันแคลร์กับชูก้าก็ได้ทำงานในองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรแม่สาวเวอร์จิเนียก็ดูเหมือนจะเข้าไปทำงานใน ซี ไอ เอ โจดี้กับเดฟก็ยังคบกันอยู่ส่วนมินดี้นั้นก็ได้มีประสบการณ์ที่ เอ็ม ไอ ที กับเพื่อนๆมากมายและหนังก็ได้ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเมกันเรื่องราวระหว่างเพื่อนก็ต้องมีทะเลาะกันบ้างเป็นธรรมดาแต่อย่าลืมนึกถึงเรื่องราวดีๆที่ทำด้วยกันมาสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Outcast ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดสี่ คะแนนถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแน่แกเรกันตาตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าลิกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตอโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ